สวัสดีครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดกันครับ มาใส่เบ็ดกับ ปส. ประสงค์ริมโขงนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ติดกับชลประทานนี่ครับ ชลประทาน ติดกับองค์การเฮา มาใส่เบ็ดนี่ครับ เหยื่อปลาหมอนะครับ เหยื่อปลาเข็งพี่น้อง ครับ เหยื่อปลาเข็ง ปลาหมอนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวได้อย่างที่ไทยให้เบิ่งอีก พี่น้อง ใส่ไว้มาได้พุ่นครับพุ่น ใส่ไปแล้วอยู่ประมาณ 20 กว่าหลังแล้วครับ เบ็ดเฮา 25 หลัง เดี๋ยวใส่มันเบิดแหละ จังจะข้าวจังสิมายามนะครับ จังสิมายามเพิ่นว่า จังสิมาเบิ่ง นี่ครับ ใส่ไว้เต็มเลยพี่น้อง มื้อนี้มีทีมงานมานำนะครับนะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวได้ไปเฮ็ดให้เบิ่ง ครับผม นี่ ยังไง ยังไงพี่น้อง ย่อ นี่ครับผม เฮ้ย ไอช่อน ไอช่อน กระป๋องพี่น้องเนาะ อย่ามันหลุดครับ อย่ามันหลุด นี่ ฮึบ โอ้โห ยังไงครับ ยังไงน้อง สวัสดี ฝีมือ <laughs> ไอช่อนนะครับ ไอช่อนครับพี่น้อง ไอช่อน ของแท้นะครับพุ่น บ่แม่นทำฉากนะครับพุ่น รถยังไปเมืองหนองแน่พุ่น ยังไปเนี่ย ยังไปเนี่ย โอ้ ได้ซื้อมาใส่ปลากันไว้เด้อครับ มีใส่อีหลี <laughs> โอเคครับ โอเคครับ ต้ม นี่ครับ เฮาก็จะมาต้มป่นเลยนะครับ ต้มป่นเลยนะพี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่มา ได้ปลาค่อมาต้มป่นเลยพี่น้อง เฮ็ดป่นเลย ต้มป่นแซ่บๆ หอมๆ ใส่กะลวกผักพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาค่อใส่เบ็ดได้ครับผม นี่ครับ เฮาก็สิคั่วพริก หอม กระเทียมนะครับ พริกสด พริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ พริกสด พริกแห้ง <laughs> แห้ง บ่แม่นห้อง ครับ เว้าผิดเว้าใหม่ก็ได้นะครับ ครับ ป่นปลานะครับ ป่นปลาค่อใหญ่ที่เฮาใส่เบ็ดมาได้นี่ละ <laughs> นี่ครับผม ปลาค่อ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เนื้อล้วนๆ แซ่บแท้ มื้ออื่นใส่กับ ผมได้ผักมาแหม ได้ผักหลายแฮงพี่น้อง ลูกค้าให้มานี่ โอ้ คัก สิเป็นบักบวบ บักถั่วแปบ บักถั่วก็มีนะครับเนาะ หลายๆ อย่างลูกค้าเพิ่นให้มา ก็บ่ได้ขอเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นบ่จักสิขาย เฮาก็จักสิกินนะครับนะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ลูกค้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ มา เดี๋ยวสิป่นแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คั่วเครื่องแล้วมาตำครับพี่น้อง มาตำนะครับ ได้ผู้ตำอาจจะสีชมพูจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ ได้ผู้ตำ ท่าเองนะครับนะ โอ้ ครับ เอาเนื้อเลยปะ นี่ครับ ตำเรียบร้อยนะครับนะ เอาเนื้อมาใส่นะครับ เนื้อปลานะครับ เนื้อปลาที่เราเอาไว้นะครับเนาะ เนื้อปลาเอาไว้ ตำลงไปพี่น้อง ตำลงไป เรามาคั่วอีกไหมนี่แม่ ถ้าคนชอบคั่วอีกก็ได้ครับ คั่วให้มันแห้งๆ แห้มๆ นะครับ คือแม่ผมเฮ็ด แม่เรามาคั่วอีก นี่ครับ ใส่เนื้อปลาลงไปพี่น้อง ตำให้เข้ากันกับเครื่องนะครับ ตำให้เข้ากันกับเครื่อง มันสิหอมเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ หอมเครื่องนะครับนะ ยั่วครับ ยั่ว ใส่เครื่องปรุงเฮาครับ ก็สิใส่น้ำปลาแดกอย่างเดียวละมั้งนี่แม่นบ่ น้ำปลาแดกคุณแม่พรทิพย์เราอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็เป็นน้ำปลาร้าที่เขาขายนะครับเนาะ ผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวก็ทักมานะครับ พร้อมส่งนะครับ 3 ขวด 150 พี่น้อง น้ำพริกหน้าตาดี น้ำพริกดารานะครับนะ ว่าดัง ว่าบ่ดัง ไปเมืองอุบลก็ต้องมาแวะชิม ร้านคุณแม่พรทิพย์นะจ๊ะ นี่ครับผม ครับผม พร้อมปรุงพี่น้อง น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดกคุณแม่พรทิพย์เฮานะครับนะ ขาดบ่ได้ครับ อันนี้ผมขายเนอะ ทักทายมาได้นะครับนะ 3 ขวด 150 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ใส่ได้สบาย ผงแซ่บผงนัวนะครับ เป็นน้ำปลานะครับเนาะพี่น้อง น้ำปลา ยี่ห้อหยังก็ใส่ได้เบิดครับ เหลือแต่น้ำปลาแดกที่เราต้มใส่กับปลาไปนำนิดหน่อย บ่นิดหน่อยนะครับ หลายเติบให้มันว่าจั๊วะนะครับเนาะ นี่ใส่ลงไปอีกครับ ถ้าผู้ใดมักแข็งๆ คือแม่ผมเฮ็ดนี่ เราสิไปคั่วอีกรอบหนึ่งนะครับ คั่ว นี่ โอ้ย ฟูพี่น้อง เนื้อฟู เน้นๆ ครับนี่ เน้นๆ บ่อยากสิเว้าครับนี่ ปลาเจ้าของหาได้กินเองพร้อมนะ นี่พี่น้อง ใส่ผักลงไปจ้า ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปพี่น้อง นี่ยังไงครับ โอ้ย ครับ เนื้อจั่วเลย มีแต่เนื้อปลาเลยครับนี่ มันไอ้ชิจูนะครับนะ โอเคครับผม แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง